สวัสดีครับผมพบพ่อกับช่องพ่อใหญ่หลอดเลาะทุ่งคือเก่านะพี่น้อง นี่พ่อใหญ่หลอดจะพามาเลาะเบิง หัวเบิงสวนเบิงป่าบักหนอกบักนาวนะพี่น้อง ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง หนาวครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศหนาวเย็นครับ นี่นะครับพี่น้องป่าบักนาวครับนี่ครับ กำลังเป็นดอกครับ นี่ ครับ นี่ครับ นาวกำลังดกๆครับพี่น้อง เริ่มจอดอกแล้วก็มีครับ ครับ พ่อใหญ่หลอดไทยไหมครับพี่น้อง ว่างหัน หลานเปิดเพลงอยู่รถปีอัพครับ เลยได้ลบถิ่ม จะได้มาทายไหมครับพี่น้อง เสียงเพลงเขามาครับ มันจะยากน้ำเปิดสางไล่ได้ครับ ลงคลิปยากครับลงโฆษณายาก พ่อใหญ่หลอดเลยลบถิ่มครับ นี่ครับ ดอกดกดีพี่น้องคุณ ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มะเขือเทศนี่พี่น้อง ปลูกอ้อมเฮือนไว้นะครับพอได้เก็บอยู่เก็บกินพี่น้อง ครับ นี่ครับ ต้นบักนาวพี่น้อง เป็นหน่วยหน่อยเป็นหน่วยหน่อยพี่น้อง จอดอกเป็นหน่วยหน่อย ดกอยู่ครับ นี่ก็ หมักท่านหมักบ้านห้องนะครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับพี่น้อง เป็นบักท่านครับ พุทธา ท่านบ้านห้องครับ ครับ นี่ครับ จอดอกลายพี่น้อง นี่หน่วยน้อยครับ ดอกดกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็มีแล้วครับ ครับ ดกดีครับพี่น้อง นะครับ ดอกดกเต็มเลยครับ ครับ ลงไปเงี้ยวๆครับ เป็นหมูเพื่อนหลอดอยู่นี่ครับพี่น้อง ครับ หมักนาวหน่อยพี่น้อง นะครับ นี่ผักเสียนครับพี่น้องนี่ ผักเสียนกับผักขม ขมบานครับ นี่เป็นมะเขือครับพี่น้องเขือเหลืองมะเขือคืนบ่ครับนี่ ครับ ครับ พี่น้องบักฮุงกับลูกดกครับนี่ พอได้เก็บต่ำครับ บุมีเบิดพี่น้องมีตะไคร่ ครับ ตื่นมาพอยี่หลอดบ่มีเวียกหาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนนะพี่น้อง ครับ หุงกับบักนาวก็อยู่ใกล้กันนี่แหละพี่น้อง ครับ ไปแล้วมึงพยายามไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง ครับ ตะไคร่หัวจิ้งไข่พี่น้อง ครับ ต้นมะแข้งพี่น้อง มะเขือพ่วงครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง แข้งบักเขือพวงพี่น้อง บักฮุง นะครับ นะครับพี่น้อง แท็กซี่ครับมันก็บ่งครับพี่น้อง มันก็ ก็เกิดครับพี่น้อง นะครับ ปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวนพี่น้อง ก็ได้เก็บต่ำเก็บกินครับ นะครับ ผักกำลังงามครับพี่น้อง นะครับ หอมบัวกำลังงามครับ นะครับ ผักซี่กับหยอดไว้น้ำขางแปลงเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง ผักหน้าหนาวมันงามครับพี่น้อง หน้าฝนบ่เป็นตาเอาหรอกครับเหลืองเปื่อย นะครับ ผักกาดกำลังงามครับพี่น้อง นะครับ นี่เป็นกระเทียมครับพี่น้อง เป็นมะละขี้นกครับพี่น้องเป็นน้ำหัว ครับ เนาะ นี่ก็เป็นผักแป้นแล้วครับพี่น้อง ปลูกแกมกันไว้ครับ กับผักหอมบัวเฮาครับ กับผักซี่ลาวซี่ไทยนี่ครับ ครับ เบี้ยแมงลักพี่น้อง ครับผักหุ่ง ย้อนแสงจังหน่อยครับ หมักฮุงครับพี่น้อง นี่ต้นมะเขือ นะครับ กำลังงามๆครับพี่น้อง ครับกำลังงามๆ ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับครับเด้อ กำลังใจพ่อใหญ่หลอดครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ